คอลัมน์กาแฟดำ หรือนี่คือจุดเริ่มต้นของการพลิกแผ่นดินพม่า เมื่อวานได้เล่าถึงแนวทางวิเคราะห์การสู้รบในพม่าครั้งนี้ต่างกับที่ผ่านมาอย่างไร มีรายละเอียดในยุทธการภาคพื้นดินที่น่าสนใจจากข้อเขียนของนักวิชาการพม่า Ye Myo Hein ซึ่งเป็น fellow อยู่ที่ Wilson Center ที่วอชิงตัน วิเคราะห์ในสื่อ Irrawaddy News ที่ยืนยันว่าการรวมตัวของฝ่ายต่อต้านรอบนี้มีอะไรที่ผิดไปจากเดิมมาก เขาได้รายละเอียดจากสนามรบหลายๆจุดเพิ่มเติม เช่น กะฉิ่น ก่อนปฏิบัติการ 1027 กองทัพฝ่ายทหาร SAC ได้เพิ่มการรุกต่อกองทัพกะฉิ่นอิสระหรือ KIA เพื่อขัดขวางการจัดหาและช่วยเหลือของ KIA ให้กับหน่วยรบของฝ่ายรัฐบาลเงา PDF ในภาคเหนือ เมื่อการขยายวงของยุทธการ 1027 บีบให้กองทัพต้องเปลี่ยนเส้นทางที่เริ่มจะถูกบีบให้คับแคบลงไปยังพื้นที่ที่ขัดแย้งใหม่ KIA ได้ย้ายฐานทัพทหารที่เมืองโตนทางตอนเหนือของรัฐฉาน และฐานทัพบนถนนกลางดาวพะโม เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ซากายและมาเกล ช่วงวันที่ 2 และ 3 พฤศจิกายน กองกำลัง PDF ของรัฐบาลเงา ร่วมมือกับกองกำลังป้องกันในพื้นที่และ EAO ที่เป็นพันธมิตรโจมตีที่ทำการทหาร สถานีตำรวจ และค่ายกักกันในสกายและมาเกล วันที่ 6 พฤศจิกายน กระทรวงกลาโหมของรัฐบาลเงา NUG ประกาศว่าสามารถควบคุมเกาลินในสกายตอนบน และเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ก็สามารถบุกเข้าคำปัดตรงชายแดนอินเดีย หากกองกำลังต่อต้านสามารถยึดถามูกับคำปัดได้ ก็จะสามารถควบคุมหุบเขากระบอกบนชายแดนอินเดียได้อย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังตั้งเป้าที่จะรุกเข้าควบคุมพื้นที่สามเหลี่ยมแห่งเกาลิน กะทา และกานตาบาลู ที่ได้สร้างฐานที่มั่นในพื้นที่ชนบทส่วนใหญ่แล้ว แต่ยังรอเข้ายึดฐานทัพทหาร เพื่อรวบรวมให้เป็นจุดที่ตั้งใหม่ของตน จากจุดนี้การประสานงานของฝ่ายต่อต้าน มีแนวโน้มที่จะมุ่งไปที่การยึดพื้นที่เมือง และฐานทัพทหารที่สำคัญในใจกลางเมือง ชิน วันที่ 30 ตุลาคม แนวร่วมชาติชินหรือ CNF ประกาศว่าจะดำเนินการตามการนำของยุทธการ 1027 เพื่อเผชิญหน้ากับกองทัพในหลายภูมิภาคของรัฐชิน วันที่ 7 พฤศจิกายน กองกำลังต่อต้านชินสามารถยึดริกวาดา เมืองที่มีพรมแดนติดกับอินเดียได้ และเดินหน้ายึดฐานทัพทหารและเมืองอื่นๆ เช่นไลเลนปี เลซัว ในมาตุปี ภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและความห่างไกลของรัฐชิน ทำให้กองทัพพม่าตกอยู่ในสภาพตั้งรับ นั่นเท่ากับเป็นการเปิดทางให้ขบวนการต่อต้านสามารถรุกคืบเข้ายึดพื้นที่ของฝ่ายกองทัพพม่ามากขึ้นอีก เสริมด้วยการปิดล้อมและโดดเดี่ยวฐานทัพทหารที่เดิมมีการป้องกันอย่างหนาแน่น แต่ก็เริ่มตกอยู่ในสถานะที่อ่อนแรงลงตามลำดับ แรงผลักดันในการต่อต้านกองทัพในพื้นที่อื่นๆของประเทศก็ยิ่งเสริมความได้เปรียบ CNF อย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ยักษ์ไข่เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนกองทัพอารักันที่ค่อนข้างจะมีความสามารถในการสู้รบประกาศชัยชนะเหนือกองทัพบริเวณชายแดนจีน กองทัพอารักันเป็นหนึ่งใน3กำลังหลักของกลุ่มพันธมิตรภราดรภาพฝ่ายเหนือ โดยได้เริ่มโจมตีที่มั่นทางทหารในรัฐยะไข่บริเวณชายแดนด้านตะวันตกของเมียนมาติดกับบังกลาเทศ ถือเป็นการยุติข้อตกลงหยุดยิงนาน1ปีในรัฐนั้น โดยกองกำลังอารักันมุ่งโจมตีที่ทำการของตำรวจและทหารบริเวณชายแดน AA หรือกองทัพอารักันประสบความสำเร็จในการยึดด่านหลายแห่งในเมืองระเตดองและหม่องดองซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่ดูเหมือนจะออกแบบมาเพื่อเปิดประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างบังกลาเทศและอินเดีย เพื่อเข้าถึงอาหารสำหรับประชากรชาวยะไข่ในและสกัดกั้นแผนการปิดล้อมทางทหารบนเส้นทางการเข้าถึงในรัฐยะไข่ปฏิบัติการของ AA ขยายตัวอย่างรวดเร็วไปยังส่วนอื่นๆของรัฐยะไข่และรัฐชินโดยมีการยกระดับการสู้รบในเมืองปึกตอมเยบอนและปะเลตวากรณีทางตอนใต้ของรัฐชานปฏิบัติการ 1027 อย่างจุดชนวนกองกำลังต่อต้านกรณีที่รวมกันซึ่งประกอบด้วยกองทัพกรณีหรือ KA แนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติกรณี KNLF กองกำลังป้องกันประเทศกรณี KNDF รวมถึงกองกำลัง PDF และกลุ่มพันธมิตรอื่นๆเพื่อเริ่มปฏิบัติการต่อต้านกองทัพ โดยเริ่มแรกบรรลุการควบคุมเมเซ่ที่ชายแดนไทยอย่างสมบูรณ์วันที่ 11 พฤศจิกายนกองกำลังติดอาวุธเหล่านี้ประกาศยุทธการ 11.11 พุ่งเป้าไปที่การยึดเมืองลอยกอเมืองหลวงของชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ห่างจากกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเมียนมาเพียง 110 กิโลเมตร เท่ากับเปิดทางให้กลุ่มต่อต้านเข้าถึงฐานอำนาจของรัฐบาลทหารได้โดยง่าย การยึดที่มั่นทางทหารของกองกำลังกะเหรี่ยงในเมืองลอยกอดีโมโซและโมบายได้บีบให้รัฐบาลทหารต้องจัดสรรทรัพยากรที่ลดน้อยลงเพื่อปกป้องเมืองลอยกอ เท่ากับเป็นการขัดขวางไม่ให้มีการส่งกำลังทหารจำนวนมากไปยังตอนเหนือของรัฐฉานเพื่อสู้กับกำลังติดอาวุธฝ่ายต่อต้านสนองปฏิบัติการ 1027 มีรายงานด้วยว่ากองกำลังภาคพื้นดินในกะเรนนีมีการแปรพักเป็นจำนวนมากหลังจากปฏิเสธที่จะสู้รบแล้ว รัฐบาลทหารโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายประชาชนจำนวนมากเข้าสู่รัฐฉานและข้ามชายแดนไทย แม้ว่ากองกำลังกะเรนนีจะยังไม่สามารถควบคุมลอยกอได้อย่างสมบูรณ์แต่ก็ยังมีอ้างว่ามีความคืบหน้าในการสู้รบอย่างต่อเนื่อง นักวิเคราะห์เชื่อว่าเพราะเมืองนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์การยึดลอยก่อจึงอาจเปลี่ยนแปลงพลวัตของความขัดแย้งหลังรัฐประหารทั้งหมดได้ทีเดียว นักวิชาการพม่าท่านนี้สรุปว่ารายละเอียดเหล่านี้ทำให้มีข้อสังเกตสำหรับยุทธการ 1027 อย่างน้อย 3 ประการ 1. การดำเนินงานในภูมิภาคต่างๆมีการเชื่อมโยงถึงกัน 2. การบุกโจมตีกองทัพพม่าแบบ 360 องศาที่ประสานกันจากหลายพื้นที่ทั่วประเทศทำให้เกิดหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีการประสานงานล่วงหน้าระหว่างกองกำลังต่อต้านในระดับที่มีนัยสำคัญ และ 3. กองทัพของมินอองไลน์ต้องเร่งระดมทรัพย์กำลังที่มีอยู่อย่างจำกัดไว้ที่จุดยุทธศาสตร์ความขัดแย้งที่สำคัญบางแห่ง นักวิชาการพม่าคนนี้สรุปว่าวันหนึ่งข้างหน้าประวัติศาสตร์อาจสรุปได้ว่าการรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ส่งผลร้ายแรงต่อการผูกขาดอำนาจของกองทัพเมียนมามาเป็นเวลาหลายสิบปี เพราะพอเกิดรัฐประหารก็ทำให้เกิดพลังของการระดมกำลังกลุ่มติดอาวุธที่ไม่ใช่รัฐจำนวนมากของประเทศจนสามารถรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเพื่อบรรลุเป้าหมายประวัติศาสตร์ร่วมกันนั่นคือล้มล้างระบอบเผด็จการทหารที่เป็นศัตรูร้ายกาจที่สุดต่อประชาชนชาวพม่า คอลัมน์กาแฟดำ